สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Rider Krub แหล่งรวมเรื่องราวยานพาหนะที่ไม่ธรรมดา ไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์รถยนต์เรือรบหรือแม้กระทั่งขีปนาวุธยุทโธปกรณ์ทางทหาร เราพร้อมจะพาทุกคนไปสำรวจเจาะลึกทุกมุมมองของสิ่งเหล่านี้อย่างละเอียด และวันนี้ครับเราจะพาทุกคนไปรู้จักกับหนึ่งในระบบขีปนาวุธที่น่าสนใจที่สุดในประวัติศาสตร์การทหาร นั่นก็คือ RIM-66 Standard Missile หรือที่รู้จักกันในชื่อ Standard MISSILE 1 SM-1 และ SM-2 ที่ถูกพัฒนาโดยสหรัฐอเมริกาและถูกใช้งานในหลายประเทศทั่วโลก รวมถึงในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งมีข่าวลือว่าบางประเทศรวมถึงไทยเองอาจมีการเข้าถึงเทคโนโลยีบางส่วนของระบบนี้ด้วย ก่อนอื่นเราต้องเข้าใจว่า RIM-66 Standard Missile นั้นไม่ใช่ขีปนาวุธธรรมดา มันเป็นระบบป้องกันภัยทางอากาศที่ถูกติดตั้งบนเรือรบเพื่อป้องกันการโจมตีจากเครื่องบิน ขีปนาวุธหรือแม้กระทั่งอากาศยานไร้คนขับ ซึ่งถูกพัฒนาขึ้นมาตั้งแต่ช่วงปลายทศวรรษที่ 1960 โดยบริษัทไรทอนหนึ่งในบริษัทอุตสาหกรรมด้านอาวุธรายใหญ่ของสหรัฐอเมริกา ชื่อ RIM-66 นั้นย่อมาจากคำว่า Radar Intercept Missile โดย RIM-66 เป็นขีปนาวุธที่สามารถทำงานร่วมกับระบบเรดาร์ของเรือรบ เพื่อสกัดกั้นเป้าหมายที่เคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงในระยะกลางถึงระยะไกล มันถือเป็นการพัฒนาต่อยอดจากขีปนาวุธรุ่นก่อนหน้าอย่าง RIM-24 Tata ที่มีข้อจำกัดด้านระยะและประสิทธิภาพการยิง หนึ่งในจุดเด่นของ RIM-66 Standard Missile คือความสามารถในการเปลี่ยนหัวรบหรือระบบนำวิถีให้เหมาะสมกับภารกิจแต่ละแบบได้ โดยในรุ่น SM-1 นั้นจะเน้นใช้สำหรับการป้องกันระยะสั้นถึงกลาง แต่พอเข้าสู่รุ่น SM-2 ก็เริ่มมีการปรับปรุงให้สามารถยิงเป้าหมายที่อยู่ไกลขึ้น และสามารถทำงานในสภาพแวดล้อมการรบที่ซับซ้อนมากขึ้นได้ RIM-66 Standard Missile มีความยาวประมาณ 4.7 เมตร เส้นผ่านศูนย์กลางราว 34 เซนติเมตร น้ำหนักประมาณ 620 กิโลกรัม สามารถบรรทุกหัวรบแรงระเบิดแรงสูงได้ถึง 62 กิโลกรัม และสามารถทำความเร็วได้ถึงแมท 3.5 หรือประมาณ 4,200 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งถือว่าเร็วมากเมื่อเทียบกับขีปนาวุธในยุคเดียวกัน ระบบนำวิถีของ RIM-66 นั้นใช้วิธีการควบคุมด้วยคำสั่งจากเรดาร์ Semi-Active Radar Homing กล่าวคือตัวขีปนาวุธเองไม่ได้มีเรดาร์นำทางในตัว แต่จะรับคำสั่งจากระบบควบคุมยิงของเรือ ซึ่งทำให้มันมีราคาที่ถูกกว่าขีปนาวุธนำวิถีแบบ Active Radar และสามารถยิงพร้อมกันได้หลายลูกต่อเป้าหมายที่หลากหลาย ราคาของขีปนาวุธ RIM-66 แต่ละลูกนั้นมีความแตกต่างกันไปตามรุ่นและอุปกรณ์เสริม โดยในรุ่น SM-2 Block IIIA ที่เป็นรุ่นที่ได้รับความนิยมมากที่สุด ราคาประมาณ 2-3 ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อลูก หรือประมาณ 70-110 ล้านบาทไทย โดยไม่รวมระบบยิงแพลตฟอร์มเรือหรือระบบเรดาร์ควบคุมที่จำเป็นต้องใช้ร่วมกัน ในประเทศไทยแม้จะไม่มีการประกาศอย่างเป็นทางการว่าเราได้ครอบครอง RIM-66 Standard Missile แต่ก็มีความเป็นไปได้ว่าในอนาคต เรือหลวงของไทยในอนาคตอาจมีการติดตั้งระบบป้องกันภัยทางอากาศขั้นสูง ซึ่งมีลักษณะใกล้เคียงกับ RIM-66 หรืออาจใช้เทคโนโลยีที่มีพื้นฐานมาจากขีปนาวุธรุ่นนี้ จุดเด่นอีกอย่างของ RIM-66 ก็คือความยืดหยุ่นในการบูรณาการเข้ากับระบบเรือรบหลายประเภท ทั้งเรือพิฆาตชั้นโอลิเวอร์ ฮาซาร์ดเพอร์รี่ ไทคอนเดโรกา อาเล่เบิร์กของสหรัฐอเมริการวมไปถึงเรือรบจากประเทศพันธมิตรใน NATO และบางประเทศในเอเชียแปซิฟิกเช่นญี่ปุ่นเกาหลีใต้ออสเตรเลีย ในด้านประสิทธิภาพการรบ RIM-66 ได้รับการพิสูจน์แล้วในการปฏิบัติการจริงหลายครั้ง ทั้งในสงครามอ่าวเปอร์เซียสงครามในเลบานอนและการซ้อมรบร่วมระหว่างประเทศพันธมิตร โดยเฉพาะความสามารถในการสกัดขีปนาวุธและเครื่องบินศัตรูที่เข้ามาใกล้ในระยะเร็ว ซึ่งช่วยยกระดับความปลอดภัยให้กับเรือรบอย่างมาก สิ่งที่ทำให้ RIM-66 ยังคงถูกใช้งานอยู่ในปัจจุบันแม้ว่าจะพัฒนาเข้าสู่ทศวรรษที่ 6 แล้วก็คือ การอัปเกรดอย่างต่อเนื่องทั้งในเรื่องระบบควบคุมความแม่นยำเทคโนโลยีหัวรบรวมถึงการบูรณาการเข้ากับระบบ AEGIS ที่ถือว่าเป็นหัวใจขององค์การป้องกันภัยทางอากาศแบบรวมศูนย์บนเรือรบ ในส่วนของประเทศไทยมีการพูดถึงการพัฒนาเรือรบใหม่ที่มีขีดความสามารถในการป้องกันภัยทางอากาศระยะกลาง ซึ่งอาจมีการใช้เทคโนโลยีจากประเทศพันธมิตร เช่นเกาหลีใต้หรือจีนแต่ระบบที่คล้ายกับ RIM-66 อย่าง VLMICA ของฝรั่งเศส หรือ HQ-16 ของจีนก็มีลักษณะและหน้าที่ที่คล้ายกัน ทำให้หลายฝ่ายวิเคราะห์ว่าเทคโนโลยีลักษณะเดียวกับ RIM-66 จะเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมสำหรับไทยในอนาคต กลับมาที่เรื่องราคากันอีกนิดระบบขีปนาวุธ RIM-66 นั้นไม่ได้มีแค่ตัวขีปนาวุธเท่านั้นที่แพง การติดตั้งระบบนี้บนเรือรบต้องใช้ระบบควบคุมยิง MK-86 หรือ MK-99 ระบบเรดาร์แอน SPG 60 และ Spy-1 ราดาร์ซึ่งราคาโดยรวมของแพลตฟอร์มทั้งหมดอาจสูงถึงพันล้านบาทต่อชุด นี่คือเหตุผลว่าทำไมประเทศส่วนใหญ่ที่ติดตั้ง RIM-66 มักจะเป็นประเทศที่มีงบประมาณกลาโหมสูง ในอนาคต RIM-66 จะถูกแทนที่ด้วยขีปนาวุธรุ่นใหม่อย่าง SM-6 ที่มีความสามารถมากขึ้นทั้งการยิงเป้าหมายทางอากาศพื้นดินและเป้าหมายเคลื่อนที่ที่มีความเร็วสูง เช่นขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียง แต่ RIM-66 ก็ยังคงมีบทบาทสำคัญในหลายกองทัพทั่วโลก เนื่องจากราคาที่ไม่สูงเกินไปและระบบที่เชื่อถือได้ผ่านการทดสอบจริงมาแล้วนับไม่ถ้วน มาถึงช่วงสุดท้ายของคลิปแล้วนะครับ ถ้าคุณชื่นชอบการสำรวจเรื่องราวของยุทโธปกรณ์ทางทหาร ยานพาหนะและเทคโนโลยีสุดล้ำแบบนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง Rider Krub ของเราไว้ด้วยนะครับ เพราะเรายังมีอีกหลายเรื่องราวน่าสนใจที่คุณไม่ควรพลาด แล้วคุณล่ะคิดเห็นยังไงกับขีปนาวุธ RIM-66 Standard Missile คิดว่าไทยควรลงทุนในระบบแบบนี้หรือไม่ หรือมีระบบอื่นที่น่าสนใจกว่าสำหรับอนาคตของกองทัพเรือไทย คอมเมนต์กันไว้ด้านล่างเลยครับ วันนี้ Rider Krub ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ